หมัดเหรอหมัดเหรอมาดิ หมัดเหรอหมัดเหรอ ปานมาเต็มอย่างนี้ก็ล่วงอีกสองหมื่นหนึ่งครับ นี่ไง อ่ะสวัสดีเพื่อนนะครับชาวแฟนโยกังวันนี้ก็กลับเข้าสู่เกมโยกังกันอีกเช่นเคย นะครับวันนี้นะมาวอเซียนสามนะเพิ่งวอครั้งแรกในรอบหลายเดือนเลย นะครับวันนี้ก็จับเป็นตัวโนโฮเซียนสามนะครับเซตดีจะเป็น สิบสอง จี หมดเลยนะครับไม่รู้ว่าจะสนุกไหมก็ดูกันไปแบบเพลินๆเลยนะจ๊ะ โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับยี่สิบห้าวิ กดยันชอนอูก่อนแล้วกันกดให้หมดครบหรือยังวะเนี่ย เหมือนยาขาดยาเกินอะไรหรือเปล่า โอเคน่าจะสนุกแล้วเดี๋ยวเราเล่นกันที่บ้านเลยก็ได้นะครับ ไหวอยู่นะเลือด สองหมื่นสองพัน นะโอเค แดงพอดีเลยว่ะ มาเซียนสามมา โอเคเดี๋ยวเรารอดักบ้านเลย นี่ไงนี่ไง เดี๋ยวรอกันนะนี่ไงมังกรกำราม ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นนะครับ นี่ไง ไม่ได้เล่นนานนะอาจจะไม่ชิน โอ้เล่นยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโนโฮเนี่ย เออเรียบร้อยล่วง นี่ไงโนโฮเหรอ นี่ไงโนโฮเหรอ นี่ไงโอ้โหถึกจัด อ่ะมา ไหวปะวะกลางอ่ะเดี๋ยวลองเล่นกลางดูก่อนก็ได้ นี่งานไปดีไปดี นี่งานหมื่นเจ็ดไม่ล่วง มามามา มาดีมาดีมาดี มาดีน้องมะขามน้องมะขามมานี่ นี่ไงโดนแช่โดนแช่เอ้ยโดนโดนหมัดโดนหมัดล่วงดิหมัด อ่ะผมอาจจะยังไม่ค่อยชินนะครับเพราะว่าบอกไว้ก่อนว่าเพิ่งเล่นนะ ไม่ได้เล่นนานจัดเลย นี่ไง นี่ไงมาดินี่เหรอนินเหรอนินเหรอ นินเหรอนินเหรอนินเหรอล่วงไปแล้ว นะครับมาฮะก็ดูกันไปแบบเพลินๆเลยนะครับหมัดหมัดหมัด หมัดหมัดโอ้โหหมัดไม่ล่วง หมัดล่วงไม่ล่วง เที่ยงแท้มาอย่างนี้เต็มปาเรียบร้อยล่วงครับผม โอเคได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเอาหมอเกิดแป๊บ อ้าวล่วงล่วงเล่นยากกว่าเพราะว่าหมอมันต้องคอยดูไอ้นี่นะ หมอมันต้องคอยเอ่อเกิดนะครับไม่สามารถเกิดได้ อ่ะล่วงไปแล้วไปลุย นี่แม่ทัพกันเลย แม่ทัพเหรอแม่ทัพสองหมื่นไม่ลงบ้านนี้แหละมาเต็ม นี่ไงไปไหนพ่อหนุ่ม เดี๋ยวนะขอมัดก่อนมันนึง บานออกยากไปหน่อยวะ นี่ไงโหย โอเคล่วงไปก่อนละนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะเราก็เล่นบ้านเลยแล้วกัน โอเค เดือดเดือดจัดเดือดจัดนี่ไงสองหมื่นเจ็ดล่วงไปดียังไม่ค่อยเข้ามือนะบอกก่อนเลย ห้าเที่ยงแท้โอ้โหไม่ล่วงหลบ นิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยวตีปั้น โอเคเราไปเล่นกลางเลยก็ได้นะครับ โอ้ยห้าเที่ยงแท้นี่ไง นี่ไงโนโฮสามหมื่นสี่ล่วงครับไปดี นิวนูนินเหรอนินเหรอ นินล่วงไปแล้ว นี่นี่หมัดหมัดก่อนเลย หมัดหมัดล่วงไปไหมหมัดล่วงไปแล้วนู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  นี่ไงสองหมื่นสามล่วงไปดี นี่ไงถอยก่อนถอยก่อนนะโอ้โหล่วงเยอะจัดเยอะจัดเดือดอยู่นะ เอาเรื่องเอาเรื่องนะครับโคตรเดือดอ่าเดี๋ยวเราเร่งแดงก่อนแล้วกันนะครับเล่นตรงบ้าน โอเคได้อยู่ได้อยู่มันอยู่นะ เดือดจัดเอาหมัดมาเก็บ หมัดมาหมัดเก็บเบอหมัดเก็บเบอ นี่ไงเที่ยงแท้ล่วงไปดี มาทุกป้านอย่างนี้ก็ล่วงไปดีสามหมื่นเก้าจัดเต็ม นี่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 ไงสองหมื่นห้าล่วงครับ มานี่นินนินเหรอหลบอย่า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 หลบล่วงครับ นี่ไงล่วงไปดีดาบอะไรสักอย่างนี่ไง เดือดจัดเดือดจัดจัดสองหมื่นหนึ่งล่วงฮะ เอาว่ะยังไม่แดงยังไม่แดง นี่ไงห้าหมื่น เอออย่าเพิ่งล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้ ล็อกไว้ล็อกไว้สวย เล่นหมัดก่อนเล่นหมัดก่อนเล่นหมัดก่อนเลยล่วงครับ นี่ไงหมื่นสี่ไม่ล่วงเอาปานมาเต็มอย่างนี้ก็สี่หมื่นล่วงไปดิ นี่ไงสี่หมื่นสี่ล่วงไปดิ เดือดจัดจัด นี่ไงสองหมื่นหนึ่งล่วงไปดิ ธนูล่วงไปแล้ว ถอยก่อนถอยก่อนเขาเยอะเขาเยอะ นี่ไง เดี๋ยวนะตัวนี้ตัวนี้ นี่ไงสี่หมื่นล่วงไม่ล่วงไม่ล่วงว่ะโดนแล้ววะ นี่ไงหมื่นแปดล่วง อ่ะเดี๋ยวเราถอยไปตรงนู้นกันดีกว่า นินอ่ะนินล่วงแล้วมาดิมาดิหมัดเหรอหมัดเหรอมาดิ หมัดเหรอหมัดเหรอมาดิ หมัดเหรอหมัดเหรอมาดิโอ้ยเดือดจัดจัด โอเคเดี๋ยวเราเกิดฐานนะครับเราเล่นแดงก่อนดีกว่า น่าจะเล่นยาก นะครับ อ่าเดี๋ยวเราเล่นแดงอยู่ฐานนะ มาดิครับนี่ไงอย่ามายิงไก่ผมอย่ามายิงไก่ผม เออหมอเขาเกิดไหนกันวะแป๊บนึงนะ โอเค เดี๋ยวเราเกิดกลางเลยก็ได้ โอ้โหสองหมื่นเก้าล่วงไปเลยครับ เอาเรื่องวะ โนโฮโนโฮ นี่ตัวนี้ปานมาเต็มอย่างนี้ล่วงไปก่อน โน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  ไปเราไปเล่นบ้างเลยแต่ยังไม่แดงเล่นยากอยู่นะ นี่ไงไม่เอ้ยโดนโดนแล้วผมโดนแล้วไม่แดงด้วยโดนแล้วโดนแล้ว ถอยก่อน นี่ไงไม่โดนโอ้นินจิ้มโอ้ย ใส่แตกเลยยังไม่แดงเล่นยากจัดจัด เอาว่ะโคตรมันเลยนะครับ เดือดจัดจัดเดือดจัดจัด อ่ะแล้วผมจะกดวิ่งทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวรอแดงดีกว่านะครับ เดี๋ยวรอแดงก่อนนะ ใกล้แดงแล้ว อ่ะเราเล่นตรงบ้านนี่แหละนะครับรอดักรอดักเดี๋ยวแดงแล้วค่อยไปเล่นตรงอื่น อ่ะแดงแล้วไปลุย มาแดงแล้วหมัดเหมิดมาหมัดเด้อหมัดหมัดเด้อหมัดเด้อมาดิ หมัดเด้อหมัดเด้อ ปานมาเต็มอย่างนี้ก็ล่วงอีกสองหมื่นหนึ่งครับ นี่ไงเก้าโอ้โห คนแรงเลยโน เดือดจัดจัด ได้อยู่ได้อยู่พอเล่นได้นะครับถือว่าโนโฮเซนสามก็โอเคอยู่นะครับสนุกสนุกอยู่ นะถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ ปานออกช้าไปนิดนึง แต่พอโอเคอยู่ เราเล่นนี่เลย นี่ไงสองวอลแวร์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 เหรอ มาดิครับก็มาดีก็มาดี ผมว่า สู้กับนินสู้ยากนะนี่ไงขู่ไม่ล่วงอย่าตายนะขออีกทีนึงอย่าตายนะ โอ้โหโดนโดนไม่น่าจะมีตัวช่วยเรานะเมื่อกี้ครับ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็เลยมาดิกระบี่เหรอกระบี่เหรอมาดิกระบี่ขอปานเดียวแตกเออตรงนี้ สวยจัด นี่ไง โอ้ล่วงครับไม่เป็นไร โคตรเดือดเลยนะครับอ่าอาจจะยังไม่ค่อยเข้ามือนะ อย่างที่บอกนะครับไม่ได้เล่นนานมากวอเนี่ย โอเคคิวยี่สิบสองตายหก โนโฮ ลุยเลยเราแดงอยู่ไม่กลัวอยู่แล้วถ้าแดงอยู่เล่นกลางได้เลยนะ นี่หมัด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 เอาหมัดล่วงไปก่อนโหสองหมื่นหกเลยนะ นี่ไงห้าเที่ยงแท้ นี่ไงล่วงไปดีล่วงไปดีนี่นี่ตัวนี้ นี่ไงวอลแวร์ล่วงไปแล้วไปบุกฐานเลย กระบี่กระบี่ไม่ล่วงกระบี่ไม่ล่วงนะครับบ้านเขาเยอะอยู่ นี่นี่ตัวนี้เลยปั่นแทนโจมตีมาดิล่วงไปแล้วหนึ่งตัวหมัดก่อนเลยหมัดก่อนเลยน่ารำคาญนะหมัดอ่ะล่วงไปแล้ว นี่ไงล่วงไปก่อนเลยมา นี่ไงปานหมูเรียบร้อยล่วงหมดนี่ไงหมัดเหรอ เอาเรื่องว่ะ นี่ไงนินนินสู้ยากนินสู้ยากแต่ก็ไม่ใช่ว่าสู้ไม่ได้นะ นินก็ล่วงได้ครับแก้พิษด่วนๆไม่ทันว่ะ แก้พิษไม่ทัน อ่ะแดงหมดละ อ้าวเขาตีหมอผมตาย อ้าวเฮ้ยบันแทะ อ่ะล่วงไปครับมา ห้าพลังรวมเป็นหนึ่งมาดิ นี่ไงมาดิ ปานขอปานออกรัวๆหน่อย ปานออกรัวๆหน่อยเหี้ยปานไม่ออกเลยวะ ปานออกยากไปนิดนึงนี่ไงล่วงไม่ล่วงว่ะ มันจัดเดือดจัด น้องมะขามล่วงไหม น้องมะขามล่วงไหมล่วงไปแล้วครับ นี่ไงพี่มะขามมาแล้วพ่อมะขามเมื่อกี้น้องอันนี้พี่นะอันนี้พ่อนะ โดนมิโกะมึนงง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  โอ้ยมึนงงว่ะไม่ไหวไม่ไหว เอาใหม่ใหม่ ครับโอ้ยคิวยี่หกตายเจ็ดเอาเรื่องเอาเรื่อง ได้เรื่องอยู่นะ อ่ะล่วงไปครับเดี๋ยวพอเล่นเข้ามือมันสนุกกว่านี้อ่ะล่วง ถ้าเล่นเข้ามือน่าจะสนุกกว่านี้เยอะนะครับนี่เล่นเล่นโนโฮเลยมาดิหูปานมาเต็มนี้ล่วงไปดิลูกไม่ล่วงแดงแน่นอน ต้องเดินตามเพื่อนนะ ไม่ไหวไม่ไหวเยอะจัดเยอะจัด ขอสักตัวก็ได้มาดิโอ้ไม่ได้สักตัวเลยแต่มาเป็นกองทัพเลย โคตรเอานะครับ นี่นิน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 ปานเต็มเต็มโดนโดนโดน หมัดกันเลยหมัดหมัดกันเลยหมัดกันเลย อืมอ่ะนี่ไงโดนเต็มเต็มอย่างนี้ก็ล่วงดีครับล่วงดี วอแวร์วอแวร์นี่นี่ตัวนี้ก็เลยห้าพลังรวมเป็นหนึ่งล่วงครับ ขอตัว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 ไม่ได้ไม่น่าไหวอะนะครับโดนขนาดนี้ โคตรเดือดเลยนะครับ แดงช้าไปหน่อยเพราะมันเดี๋ยวนี้มันฮิวฮิวในวงไม่ได้แล้วนะครับ ฮิวในวงไม่ได้แล้วเราก็เล่นแบบกลางๆหน่อยกัน ต้องต้องแดงนิดนึงนะโนโฮเนี่ย นี่ไงน้องมะขามน้องมะขามปานเต็มเต็มไม่ล่วง น้องมะขามอือหืออึด นี่ไงปานนี้หายไปแล้ว หายไปแล้วหายไปแล้ว นี่ไง อะไรวะเนี่ยงงแล้วเนี่ย ไปไหนไปไหนน้องมะขามนี่เขากำลังเขากำลังเล่นหมอ เขากำลังเล่นหมอหมื่นหกไม่ล่วงครับ เดือดจัดเลย เดี๋ยวเราจะยืนดักบ้านตรงนี้แล้วกัน นี่นี่เล่นตัวนี้ นี่ไงเต็มเต็มปานแท้มาดิ โอ้โหออกช้าจัด ปานไม่ค่อยออกเลยอ่ะจริงๆนะปานออกยากมากเลยโนโฮเซนสามเนี่ยถือว่ายากมากนะ ถือว่าปานออกช้ามากๆนะครับไม่เป็นไร กำลังดีโอเค เราก็เล่นอยู่บ้านนะเพราะว่าเราเล่งแดงอยู่ อ่าเราเล่งแดงอยู่ อ่าหมัดมีหมัดล็อกให้มีหมัดล็อกให้ นี่เราเล่นอย่างนี้หมัดน่าจะเล่นสนุกด้วยนะเนี่ยนี่เล่นตัวนี้กัน นี่ไงโอ้ยคอยปานคอยปานเดียวลูกพี่ ปานไม่ออกเลยเวนออกเออออกออกฝ่าจะออกโหถ้าออกแรงมากนะ ถ้าออกแรงมากนะครับแต่ถ้าไม่ออกก็เนี่ยออกอันเนี้ยออกถ้าโหถ้าไม่หลบนะโดน นี่ไงล่วงครับ โอเคเดี๋ยวเราหนีแดงแล้วครับแดงแล้วไปลุยเลย แดงแล้วลุยเลยครับล่วงฮะมาฮะมา อ่าล่วงล่วงมาดี นี่น้องมะขามน้องมะขามเหรอขอปานเดียวเออนี่ไงปานมาเต็มอย่างนี้ล่วงดิ นี่ไงวอแวร์วอแวร์วอแวร์โอ้โหเย็ดเท่ปานเข้ามาก่อนนะครับ สุดจัดเลย เอาเรื่องเอาเรื่องนะครับ มันมากมันมาก เดี๋ยวเราไปบุกบุกเลยเพราะเราแดงอยู่ไม่กลัวแล้ว นี่ไงต้องขยับนิดนึงนะไม่รู้เกี่ยวเปล่า โอ้โหสี่หมื่นสามล่วงครับ อ่ะปานมาเต็มไอ้เหี้ยหลบ อ่ะมา โดนเต็มๆอย่างนี้ก็ล่วงนี่ครับนี่วอลแวร์วอลแวร์ วอลแวร์วอลแวร์ โอ้โหโดนลุมยับ นี่ไงสัตว์เอ้ย โคตรเอาเลยว่ะ เดือดจัดจัดนะครับนี่คือวอเซียนสามนะก็ยังมันอยู่นะครับไม่ได้เล่นนานแล้วที่จริงผมก็เล่นโอ้โหสามหมื่นวอลแวร์โดนบ้างแล้ว อย่ายิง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 นะอย่ายิงหมอนะอย่ายิงหมอนะ โอ้โหหลบกระจุยวอลแวร์วอลแวร์ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยอย่ามีตัวแจมนะอย่ามีตัวแจม อย่ามีตัวแจมไว้กันที่ปานมาปานแท้มาโอ้โหเขาห้าเที่ยงแท้ว่ะ ถ้าพลังห้าเที่ยงแท้ออกเราต้องยอมนะครับ ออกก่อนเขาใส่อะไรวะ เดี๋ยวดูคุมเขาก่อนนะ ผมใส่โยกสองตัวเลยนะครับโอ้จบแล้ว นะครับก็โอเคได้อันดับหกนะคิวไปสามสิบหกตายสิบสาม โอเคนะครับก็ถือว่า เดือดในระดับที่โอเคนะอ่าต้องขออภัยด้วยนะครับว่าผมอาจจะแบบเล่นติดๆขัดๆนิดนึงเพราะว่าอย่างที่บอกว่าไม่ได้เล่นนานมากแล้วนะครับกับกับการวอลนะครับในโยกลางนะครับก็ เดี๋ยวครั้งหน้าก็จะมาวอลให้ดูอีกนะครับนะตอนนี้ก็คือค่อยๆค่อยๆเล่นไปก่อนนะครับค่อยๆเล่นไปก่อนนะ อ่านี่โนโฮเซนสามผมก็กลับมาดองคาร์ดเซนสามนะครับเล่นกันแบบเพลินๆขำๆเนาะ นะครับนะสนุกดี โอเคเดี๋ยววันนี้ก็ลากันไปแค่นี้แล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับสวัสดีครับ มันจัดสวัสดีครับ